สิบสอง สิบสอง Portal เปิดรับความอุดมสมบูรณ์ เปลี่ยนถ่ายพลังงานเก่าสู่พลังงานใหม่ พร้อมแสนพร้อมในการรับความสุขปลดทุกพันธนาการ เพื่อความอิสระให้กับตัวท่านเอง เตรียมพร้อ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 ม พร้อมแล้วพร้อมอีก วันนี้หน่วง วันนี้หนักกักเก็บอะไรไว้ ขอให้ค่อยๆวาง วางทุกอย่างลง หากเราคิดว่าเรารับมือได้ เราจะรับมือได้ หากเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ที่คู่ควรกับความสุขนะคะ เราก็จะได้รับความสุขได้ง่าย หากเราเชื่อว่าตนเองพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์และยังสามารถเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองได้อีก เราจะเป็นเช่นนั้นค่ะ แล้วใครนะคะเข้ามาทานในไลฟ์นี้บอกเลยว่าไม่บังเอิญ ถ้าเรารู้สึกว่าเราคู่ควรกับความสุข เราคู่ควรกับความอิสระ เราคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ เราก็จะเป็นแบบนั้นได้ แต่หากเราไม่อนุญาต เราไม่เชื่อว่าเรามีความสุขได้ เราไม่เชื่อว่าเราอุดมสมบูรณ์ได้ มันก็ไม่สามารถเป็นไปได้ อย่าให้ใครมาบอกค่ะ ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ อย่าให้ใครมาบอกว่าน้ำหน้าอย่างเราเหรอ จะเปลี่ยนแปลงตนเองได้ หน้าอย่างเราเหรอ จะปฏิบัติธรรมทำสมาธิได้ดี หน้าอย่างเราเหรอ จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อย่าไปฟังคำใครทั้งนั้น
อย่าเชื่อ
จนกว่าเราจะได้เปลี่ยนแปลงตนเองอย่างจริงจัง ทำสิ่งนั้นอย่างตั้งใจ ในทุกๆวันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณการติดตามใหม่ด้วยค่ะ วันนี้นะคะ ท่านจำไว้อีกหนึ่งอย่าง ไม่ว่าจะเผชิญกับปัญหาอะไรก็ตาม เราเป็นผู้เดียวที่จะนำพาชีวิตของตนเองค่ะ ให้ก้าวเข้าสู่ชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ เป็นไปในแบบที่เราต้องการ ไม่มีอะไรบนโลกนี้เป็นไปไม่ได้ ตราบเท่าที่เราเชื่อ และตั้งอยู่บนความเป็นจริงด้วยนะคะ อย่างบอกฉันอยากจะไปกระโดดจับพระอาทิตย์ เราเชื่อว่าทำได้ แต่มันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะมันไม่ได้ตั้งอยู่บนความเป็นจริง กับอะไรที่เราอยากจะปฏิเสธนะคะ มันไม่ใช่ตัวเราจงทำค่ะ กับอะไรที่เราอยากทำ อยากไปต่อ อยากเดินต่อ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน มันคือความรู้สึกของฉัน ของเรา จงทำค่ะ อะไรที่เรารู้สึกจริงๆ จงชัดเจนกับความรู้สึกของตนเองนะคะ คนที่เขามีความซื่อสัตย์ คนที่เขากล้าเปิดเผย จริงใจ ชัดเจน สิ่งที่เขาต้องทำเป็นประจำ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เป็นปกติวิสัย นั่นคือ เขาซื่อสัตย์ชัดเจนกับเติมตนเองได้เต็ม
ตนเอง
ผู้ที่รักตัวเองค่ะ เราจะไม่ขาดแคลน ผู้ที่รักตนเองเราจะไม่ทำให้ตนเองเจ็บและไม่ทำให้คนอื่นเจ็บนั้นวันนี้ใครที่รักตนเองได้แล้ว เยี่ยมยอดมากๆ และโค้ชจะบอกเลยนะคะ ใครฟังทันในไลฟ์นี้ก็ดีมากๆเลย นั่นคือเดือนธันวาคมนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ พุทธศักราชของไทยก็คือ สองห้าหกเจ็ด มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า อย่างเยอะเลยทีเดียว ดังนั้นตอนนี้ค่ะ ท่านอยากจะเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากอิสระ อยากเบาสบาย อยากอยู่ตรงไหนนะคะ ขอให้ท่านวางใจ